สวัสดีค่ะทุกคน พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมิค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องนะคะ ไปพ่นเพลี้ยแป้งค่ะ พี่น้องที่อยู่ในแปลงอ้อยนะคะ หลายบักคักพี่น้องค่ะ หลายคักหลายแน่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ พี่น้องเฮาก็มาเริ่มการอ่าผสมนะคะ น้ำส้มควันไม้ ผงซักฟอกนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ พี่น้องอ่าใส่กับน้ำนะคะยี่สิบลิตรนะคะ พี่น้องที่จริงมันก็ใส่หลายได้หลายกว่ายี่สิบลิตรอยู่ค่ะ แต่ว่าอ่าถังมันใหญ่นะคะ คนพายพายบ่ไหวนะคะ ก็ใส่ประมาณยี่สิบลิตรนะคะ อัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนก็กะกะเอานะคะ <laughs> พี่น้องกะกะเอานะคะบ่มีสูตรตายโตนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือผงซักฟอกนะคะ กับน้ำส้มควันไม้นะคะ แล้วก็เพิ่มสารจับใบก็เป็นน้ำยาล้างจานค่ะ พี่น้องเนี่ยค่ะก็ประมาณเนี่ยแหละค่ะ พี่น้องเนี่ยเนี่ยค่ะ นี่คือเนี่ยค่ะ ขวดน้ำส้มควันไม้ของเขาค่ะ พี่น้องนี่นี่เนี่ยผงซักฟอกนะคะ จะใส่เป็นยี่ห้อใดก็ได้แต่ยี่ห้อนี้รู้สึกว่าจะร้อนแรงนะคะ ก็เลยใส่เป็นยี่ห้อนี้แล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ เป็นสารจับใบเนาะพี่น้องเนาะตามที่รู้ๆกันนะคะ อันนี้เพิ่นก็จิผสมไว้ก่อนนะคะ ผสมไว้อีกนะคะ เพื่อที่ได้ให้อ่าเขาแตกโตนะคะ ให้ผงซักฟอกเขาแตกโตนะคะ จังอ่าเวลาเอามาใส่ก็จังบ่ต้องมานั่งตีฟองใหม่จั่งซี้นะคะ พี่น้องก็จะประมาณนี้นะคะก็ตีกวนไว้ค่ะ พี่น้องเพื่อให้ผงซักฟอกแตกตัวแล้วค่อยมาผสมกันในถังอีกเที่ยนึงนะคะ ช่วงเวลาการพ่นนะคะ พี่น้องเพิ่นก็บอกว่าให้พ่นช่วงเช้านะคะ ก่อนแดดออก หรือว่าช่วงเย็นนะคะ หลังที่อ่าตะเว็นตกดินนะคะ พี่น้องจะช่วยให้อ่าพืชของเรานะคะก็จะบ่ใบไหม้นะคะก็สิบ่ร้อนจั่งซี้นะคะ ถ้าเวลาเราพ่นตอนกลางวันจั่งซี้ก็เฮ็ดให้อ่าพืชของเราใบไหม้ได้นะคะ เช่นพวกอ่าน้ำส้มควันไม้แล้วก็ผงซักฟอกเนี่ยพี่น้องจะเอาไปพ่นพืชต้นเล็กๆบ่ได้เดะค่ะ คือเคยลองค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปพ่นอันอ่าเผือกอ้อยพี่น้องค่ะ ใบไหม้เบิดเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเพลี้ยนะพี่น้องไปเกาะอยู่เผือกอ้อย แล้วทีนี้ก็เลยเอาไปพ่นค่ะอ่าใบไหม้เบิดเลยค่ะ พี่น้องค่ะเนี่ยค่ะ พี่น้องนี่ก็คืออ่าเพลี้ยแป้งที่มันเกาะอยู่นำใบอ้อยของเรานะคะ เนี่ยอย่างหลายเลยเด้พี่น้องอย่างหลายเลยค่ะ เนี่ยมันเป็นตัวขาวๆแบบเนี้ยค่ะเฮ็ดให้มันมีผลจั่งใดว่าติค่ะ คือมดแมลงนะคะสิขึ้นอ่าไปเกาะใบอ้อยเรานะคะ เพื่อสิไปกินเพลี้ยแป้งพี่น้องเฮ็ดให้มดแมลงอยู่ในอ้อยเรานี่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ มองไปมันจะบ่สวยงามนะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งใบดำเป็นเชื้อราเป็นเพลี้ยแป้งเกาะนะคะ เวลาย่างเข้าไปในสวนนะคะ พี่น้องถ้าเราบ่พ่นนะ คือมันจะหล่นใส่หัวเราเลยนะคะ คือเพลี้ยพวกเนี้ยจะหล่นใส่หัวเรา พอเราไปชนแม่นบ่ค่ะ มันก็จะหล่นหล่นหล่นลงใส่หัวนะคะ เนี่ยแล้วก็มดนะคะ มดแดงนะคะ ขึ้นอยู่ตามอ่าใบอ้อยเนี่ยเยอะมากๆ เพราะว่ามันไปกินเพลี้ยแป้งพี่น้อง มันไปกินเพลี้ยแป้งแล้วเฮ็ดให้แบบว่าต้นอ้อยน่ะมีแต่มดค่ะ ย่างไปนี่โอ้ยมันมีแต่มดนะคะ แล้วก็เลยต้องหาแนวมาพ่นนะคะ สิ่งที่ต้องเอามาพ่นก็ต้องบ่เป็นอันตรายต่อเรานะคะ ต้องบ่เป็นอันตรายต่อพืชเรา เพราะว่าอ้อยเราเฮ็ดอ้อยคั้นน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็คือสามารถเอาไปคั้นน้ำได้ แล้วอ้อยพันธุ์นี้นะคะ พี่น้อง อ่า นัมเบอร์เก้าห้านะคะ มันเอาไปเคี่ยวได้พร้อมนะคะ ลักษณะของอ้อยพันธุ์นี้จะคล้ายๆกับสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะคะ ต่างกันแต่ว่าอ้อยพันธุ์นี้มีความกรอบนะคะ กรอบกว่าสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะคะ ถามว่ามีรูตรงกลางไหมมีค่ะ พี่น้องมีนะคะ คล้ายกันมากๆ มาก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  สิบอกว่ามากจังใด แต่ต่างกันตรงที่ความกรอบนะคะ ต่างกันมาก อันนี้คือต่างกันที่ความกรอบเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เพลี้ยแป้งหลายบักคักนึงค่ะ พี่น้องหลายนะคะ อันนี้ขนาดคนถ่ายคลิปเนี่ยจะถ่ายอยู่แต่นอกๆนะคะ บ่เข้าไปถ่ายกอข้างใน เพราะว่าย้านเพลี้ยแป้งมันหล่นใส่หัวนะคะ พี่น้องค่ะ ก็เลยบ่เข้าไปนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ผู้ชายเพิ่นก็มาพ่นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นอ้อยของเขาเนี่ยค่ะ นัมเบอร์เก้าห้านะคะ พี่น้อง นัมเบอร์เก้าห้านะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ถ้าอยากได้พันธุ์นะคะ ถ้าอยากได้พันธุ์ พี่น้องก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สาม แปด ศูนย์ สอง แปด แปด นะคะ นัมเบอร์เก้าห้า ลำต้นตรงดีนะคะ ตรงดีค่ะ คล้ายๆกับสุพรรณบุรีห้าศูนย์เลยพี่น้อง คล้ายกันมากๆเลยค่ะ แต่ความกรอบนี่ก็กรอบกว่านะคะ จะกรอบกว่า อ่า พี่น้องถามว่าคั้นน้ำเป็นจั่งใด ตอนนี้คืออ้อยเฮายังบ่ บ่ได้มีพอสิคั้นน้ำนะคะ ยังบ่ได้เอาไปลองคั้นเบิ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวให้อ้อยมันได้อายุก่อนนะคะ เราสิเอาไปคั้นเบิ่ง คือเคยตัดไปคั้นแล้วอ้อยมันบ่ทันได้ได้อายุค่ะพี่น้อง มันก็เลย เอ่อ น้ำอ้อยยังสีบ่สวยนะคะ นี่คือผลงานนะคะ พี่น้อง นี่คือผลงานหลังจากที่พ่นไปแล้วนะคะ เพลี้ยแป้งก็จะหล่นลงมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ หล่นลงมาใส่ใบกล้วยเฮาเนาะพี่น้อง คือในสวนจะปลูกกล้วย จะปลูกอ้อยนะคะ จะปลูกพืชหลายๆอย่างไว้เนาะ พี่น้องจะได้บ่เป็นพืชเชิงเดี่ยวเสมอไปนะคะ ก็จะมีอะโวคาโด มีกล้วยนะคะ มะนาว มีหม่อน มีหลายอย่างพี่น้องค่ะ ปลูกๆไว้ค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินเนาะ เนี่ยค่ะ ผลงานนะคะ นี่คือ เนี่ยลำแก่อันนี้บ่สมบูรณ์ปานใดนะคะ พี่น้อง นี่คือลำอ้อยที่บ่สมบูรณ์ปานใดเนี่ยค่ะ นี่ ส่วนมื้อนี้น่ะ มาถ่ายทำน่ะ จะให้พี่น้องเบิ่งลักษณะของเพลี้ยแป้งที่มันเยอะมาก ก็เลยบ่ได้ถ่ายลักษณะลำต้นให้เบิ่งชัดเจนนะคะ พี่น้องเนี่ยก็คือจะโฟกัสเรื่องเพลี้ยแป้งมากกว่านะคะ